นี่ไม่ใช่แค่โช้คอัพธรรมดา แต่คืออาวุธลับของนักแข่งทั่วโลก นี่คือโช้คอัพที่จะทำให้รถบ้านธรรมดา กลายเป็นปีศาจในสนาม ประวัติศาสตร์ความแรงตอนนี้พาคุณเข้าสู่โลกของ KW Suspension ผู้เขย่าวงการช่วงล่างด้วยความแม่นยำระดับมิลลิเมตร จากโรงงานเล็กๆ ในเยอรมนี สู่จุดสูงสุดของเทคโนโลยีช่วงล่าง และนี่คือหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์สำคัญ ในบันทึกที่ไร้จุดสิ้นสุดของโลกแห่งความเร็ว นี่คือประวัติศาสตร์ความแรง KW Suspension คลาวโวฟาดก็เหมือนกับวัยรุ่นบ้ารถทุกคนครับ เพื่อที่จะทำรถของตัวเอง เขาหาทุนด้วยการรับทำเครื่องเสียงรถยนต์ ในตอนนั้นก็อาศัยโรงรถของพ่อในเมืองมูฮาด จากจุดเริ่มต้นตอนนั้นก็เริ่มขยับขยายไปเป็นสินค้าอื่นๆ นั่นคือการแต่งรถต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย ล้อ สปริง ช็อคอัพ รวมถึงเพิ่มงานบริการ เช่นการปรับแต่งช่วงล่าง ในตอนนี้ทุกคนรู้จักเขาในนาม KW Tuning KW ในที่นี้มาจากชื่อย่อของเขาคือ Klaus Wolfart นั่นเองครับ จากการที่ได้ทำรถให้ลูกค้าหลายต่อหลายคัน เขาก็ได้พบข้อจำกัดของโช้คอัพที่จัดจำหน่ายในขณะนั้น ว่าง่ายๆก็คือยังไม่มีโช้คตัวไหนที่ได้ดั่งใจ หรือตอบโจทย์การใช้งานของเขาเลยครับ เรื่องนี้เล่าไปก็ฟังดูคล้ายบ้านเรานะครับ เพราะมูหาดในตอนนั้นถนนหนทางยังไม่ได้ดีเท่าไหร่ ยังไม่มีโช้คอัพตัวไหนที่วิ่งบนถนนในเมืองได้ดีเท่าที่ควร รวมถึงตอนนั้นเขาและน้องชายเยอร์เกนโวฟาดก็ได้ทำรถเพื่อการแข่งขันด้วยครับ เขาต้องการโช้คอัพที่สามารถปรับแต่งได้อย่างละเอียด คลาสและน้องชายของเขาเยอร์เกนโวฟาดจึงได้ตัดสินใจจะเริ่มผลิตสินค้าของตัวเอง โดยได้เข้าติดต่อกับผู้ผลิตโช้คให้สร้างโช้คตามสเปคที่พวกเขาต้องการ การปรับแต่งของพวกเขามีรายละเอียดสูง จนบางครั้งต้องใช้ทุกชิ้นส่วนที่ผู้ผลิตมีนำมาประกอบกันเป็นโช้คอัพหนึ่งชุด แต่หลังจากการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ทางการตลาดของผู้ผลิต ความร่วมมือนี้จึงยุติลงครับ จุดจบครั้งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของ KW ในฐานะผู้ผลิตเต็มตัวครับ พวกเขาเริ่มต้นการค้นหาวัสดุที่ดีที่สุดสำหรับการผลิตกระบอกโช้ค สิ่งที่เขามองหาก็คือ ความแข็งแรง ทนทาน และลงรายละเอียดไปถึงวิธีการประกอบที่ดีที่สุด จนในที่สุดก็ได้ออกมาเป็น Coilover ชุดแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า และเป็นอุปกรณ์ที่ผ่านมาตรฐาน ที ยู วี ของยุโรป พวกเขาได้เปิดตัวครั้งแรกในงาน Essen Motor Show ซึ่งนับว่าเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดประจำปีของเหล่า tuner ในตอนนั้นครับ ก่อนที่ซีมาจะดัง ทุกคนจะมากันที่นี่ เรียกกันว่าเป็น Performance Festival of the Year โดยจัดขึ้นที่เมืองเอเซนประเทศเยอรมัน รถที่มาโชว์ในงานนั้นมีตั้งแต่รถยนต์คันแรกของ Mercedes-Benz รถคลาสสิกอีกมากมาย รถต้นแบบที่ยังไม่เปิดตัว รถสร้างโดย tuner ไปจนถึงแบทโมบิลเลยครับ เรื่องสนุกๆของโช้คชุดแรกก็คือเรื่องสีประจำตัวของ เค ดับเบิลยู ที่ใช้คู่สีม่วงและเหลืองครับ สีนี้มีที่มาจากความผิดพลาด เพราะเดิมทีชิ้นส่วนอลูมิเนียมทั้งหมดตั้งแต่แหวนปรับความสูงหรือหัวโช้คจะถูกส่งไปผ่านกระบวนการอโนไดซ์และตามความตั้งใจพวกเขาสั่งสีน้ำเงินไปครับ เพื่อจะใช้กับสปริงสีแดง แต่ชิ้นส่วนที่ส่งกลับมาทั้งหมดกลายเป็นสีม่วงไปซะอย่างนั้น พอถึงตอนนั้นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ เพราะชิ้นส่วนที่สั่งไปก็จำนวนไม่น้อยเลย พวกเขาจึงเปลี่ยนไปทำสีสปริงใหม่โดยเลือกใช้สีคู่ตรงข้าม นั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองครับ เหตุการณ์นี้กลายเป็นเรื่องดีซะงั้น เพราะคู่สีนี้ไม่มีแบรนด์ไหนใช้มาก่อน นับจากนั้นสีม่วงและเหลืองจึงกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวของ เค ดับเบิลยู นั่นเอง สินค้าของพวกเขาได้รับการตอบรับอย่างดี จนในตอนนี้พวกเขาได้เปลี่ยนชื่อเป็น เค ดับเบิลยู Kevin Defawork ซึ่งแปลว่า Coilover และนับได้ว่าเป็นผู้ผลิตเจ้าแรกๆเลยก็ว่าได้ครับที่ทำชุด Coilover แบบปรับสูงต่ำและปรับความหนืด เค ดับเบิลยู จึงได้รับความสนใจในวงกว้างมากขึ้นในทุกๆปีครับ จนในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด พวกเขาได้ขยับขยายและย้ายสถานที่ให้ใหญ่ขึ้น โดยย้ายไปอยู่ที่คลิงเกน อย่างไรก็ตามครับ นี่เป็นเพียงสถานที่ชั่วคราวเท่านั้น นั่นเพราะพวกเขาได้เริ่มการก่อสร้างสำนักงานใหม่ที่เมืองฟิชเทนเบิร์กในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด และเปลี่ยนรูปแบบเป็นผู้ผลิตเต็มตัวคือ เค ดับเบิลยู Automotive จี เอ็ม บี เอช เดิมทีแผนการสร้างโรงงานยังไม่ใช่เป้าหมายหลักครับ แต่นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด จนถึงปี สองพันห้า อาณาจักร เค ดับเบิลยู ก็แผ่ขยายจาก หนึ่งพันห้าสิบ ตารางเมตร กลายเป็น สองหมื่นสามพัน ตารางเมตร ซึ่งประกอบไปด้วยโรงงานผลิต และโกดังจัดเก็บสินค้า ที่นี่ยังคงเป็นที่ตั้งของโรงงานในปัจจุบันด้วยครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นควบคู่กับเส้นทางสายธุรกิจ นั่นก็คือสนามครับ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า สองพี่น้องได้ก่อตั้ง เค ดับเบิลยู Racing Team ขึ้น ในตอนนั้นเขาใช้ Integra และได้เอเลลอมาเป็นนักขับ ซึ่งเธอก็คือนักขับหญิงคนแรกที่สามารถคว้าชัยชนะในการแข่งบ้าเลือดอย่าง ดี ที เอ็ม ถือว่าฝีมือนี้ไม่ธรรมดาเลยครับ โดยลงแข่งในรายการ ดี ที ซี หรือ Deutsche Tourenwagen Cup ซึ่งก็คือซีรีส์สูงสุดของรถโปรดักชันในเยอรมันณขณะนั้นครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ ในรายการอื่นๆอย่าง เอส ที ดับเบิลยู และอีกหลายรายการ พวกเขาได้เป็นเบื้องหลังความสำเร็จ ชื่อของ เค ดับเบิลยู จึงได้รับการยอมรับมากขึ้น โดยจุดที่เป็นเหมือนการประกาศศักดา ก็เห็นจะเป็นชัยชนะในการแข่ง twenty-four Hour Nürburgring ในปี สองพันหนึ่ง และ สองพันสอง ด้วย Viper จี ที เอส ของ Zakspeed ถ้าเทียบกับคู่แข่งในสนามแล้ว เจ้านี่มันออกจะโบราณครับ เพราะในสนามส่วนใหญ่ก็เป็นระดับ จี ที สาม กันหมด แต่กลายเป็นว่ามันขยี้คู่แข่งได้แบบไม่เหลือชิ้นดี จนขนาดที่ปี สองพันสาม มันถูกถ่วงน้ำหนักเพิ่มถึง ห้าร้อย กิโลกรัม และหากไม่มีการตัดสินริบรอบการแข่งไปที่ สิบ รอบ รถคันนี้ก็จะเป็นแชมป์ครับ คือมันโหดจนคู่แข่งต้องหาทางมาตัดแข้งตัดขา และเรื่องนี้ก็เป็นดราม่าใหญ่โตเหมือนกันครับ ไว้จะหาโอกาสมาเล่าให้ฟังกันอีกที นับจากจุดนั้น เค ดับเบิลยู เป็นรากฐานให้กับรถแข่งในรายการ twenty-four Hour of Nürburgring อีกหลายคันหลายยุคครับ ซึ่งอย่างที่รู้กันว่าสนามนี้มันโหดขนาดไหน หนึ่งในเบื้องหลังที่ทำให้ เค ดับเบิลยู ทำระบบช่วงล่างออกมาได้ตอบโจทย์การใช้งาน เป็นเพราะการลงทุนกับการทดลองครับ พวกเขาเป็นผู้ผลิตไม่กี่เจ้าที่มี rig ทดสอบช่วงล่างแบบเจ็ดเสา อธิบายแบบนี้ครับ ตามปกติ rig ทดสอบแบบนี้จะมีแค่สี่เสาสำหรับสี่ล้อ สามารถจำลองพื้นผิวถนนและเก็บข้อมูลของระบบการสะเทือนได้อย่างสมจริง ซึ่งข้อมูลจากเสาสี่ต้นถือว่าเพียงพอแล้วสำหรับการพัฒนาโช้คอัพดีๆสักชุด อย่างไรก็ตามครับสำหรับรถที่ใช้ความเร็วสูง และต้องการทำความเร็วในสนาม มันมีอีกตัวแปรที่สำคัญมาก ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของ Aerodynamic เสาอีกสามต้นที่เพิ่มเข้ามาจะเรียกกันว่า Aero Loader ซึ่งจะทำการจำลอง load และ lift ของ downforce ไปจนถึงแรงเหวี่ยงหนีศูนย์ครับ ซึ่งคนใช้ rig โหดขนาดนี้จริงๆก็มีแค่พวกทีม เอฟ วัน หรือในทีมแข่งใหญ่ๆเท่านั้นแหละครับ อย่างในตัวอย่างนี้เป็นของ Red Bull การที่เก็บข้อมูลได้มากก็ทำให้ลงรายละเอียดได้มากกว่า และสามารถทำการทดสอบได้ตลอด แค่เอารถขึ้น rig ก็เก็บข้อมูลได้เลย แน่นอนว่ายังไงก็ต้องมีการทดสอบกับสนามจริงครับ พวกเขาจึงสร้าง test center ไว้ใกล้กับเนอร์เบิร์กริงด้วย ความรู้พวกนี้ถูกถ่ายทอดไปสู่ลูกค้าผ่านสินค้าของ เค ดับเบิลยู นั่นเอง ในช่วงปี สองพันหนึ่ง เค ดับเบิลยู ได้เปิดตัว วี สาม ครับ ซึ่งเป็นโช้คอัพที่ปรับยุบกับยืดแยกกันได้เป็นเจ้าแรกๆของตลาด รวมถึงจุดเริ่มต้นของ Inox Line เพื่อนๆที่ใช้ strut ปรับเกลียวหรือโช้คอัพที่ปรับความสูงได้เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ คือสนิมกินเกลียวหรือกร่อน รถที่ผ่านการใช้งานนานๆเข้าพอจะปรับอีกทีก็ทำไม่ได้แล้ว เรื่องนี้เป็นปัญหาสามัญประจำโช้คทั่วโลกครับ เค ดับเบิลยู เลยพัฒนาวัสดุกระบอกโช้คของตัวเองทั้งสแตนเลสและอลูมิเนียม ให้ทนทานต่อการกัดกร่อนเป็นพิเศษ ซึ่งเทคโนโลยีนี้อยู่ในโช้คอัพทุกต้นของ เค ดับเบิลยู Inox Line ซึ่งใช้กับโช้คอัพ เค ดับเบิลยู ทุกต้นนับจากนั้นครับ ช่วงปี สองพันหนึ่ง พวกเขาได้เข้าเทคโอเวอร์แบรนด์ Weitec ซึ่งเป็นผู้ผลิตช่วงล่างจากสวิตเซอร์แลนด์ การเข้าครอบครองครั้งนี้ทำให้ เค ดับเบิลยู สามารถเข้าถึงกลุ่มตลาดที่กว้างมากขึ้น และนับเป็นจุดเริ่มต้นกลยุทธ์แบบมัลติแบรนด์ รวมถึงนับเป็นครั้งแรกในการออกไปทำตลาดนอกเยอรมันครับ แบรนด์ที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือ Belltech นับเป็นครั้งแรกสำหรับการเข้าไปเยือนสหรัฐ โดยแบรนด์นี้จับกลุ่มรถกระบะออฟโรด หลังจากนั้นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ เค ดับเบิลยู ก็เกิดขึ้นในแต่ละภูมิภาคทั่วโลก รวมถึงที่ไทยด้วยครับ ซึ่งก็คือ Hunter Automotive ปี สองพันหก พวกเขาได้ทำการร่วมมือกับ เอ เอ็ม จี เพื่อผลิตโช้คสำหรับจุดสูงสุดของ Line Up เอ เอ็ม จี Black Series นั่นเอง ในตอนนั้นเริ่มกันที่ เอส แอล เค ห้าสิบห้า เอ เอ็ม จี Black Series และหลังจากนั้นก็ร่วมกันทำงานมาโดยตลอดครับ จากโปรเจกต์นี้นี่แหละที่ทำให้พวกเขาได้รับการติดต่อจากผู้ผลิตรถยนต์อีกหลายยี่ห้อครับ ซึ่งจุดเด่นของพวกเขานอกจากเรื่องคุณภาพสินค้าแล้วก็คือเรื่องของการแก้ปัญหาที่ตรงจุด ในตอนนั้นพวกเขาได้พัฒนา เอช แอล เอส ขึ้นมา ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจากรถแข่ง ดี ที เอ็ม มันคือระบบปรับความสูงด้วยไฮดรอลิกทำให้สามารถปรับความสูงของรถได้ที่ สี่สิบห้า มิลลิเมตร โดยที่การขับขี่ไม่ผิดเพี้ยน สินค้าตัวนี้ได้รับความนิยมเป็นพิเศษในกลุ่มซุปเปอร์คาร์ครับ และจากการขยายฐานลูกค้าออกไปทั่วโลก นั่นทำให้ได้ feedback ที่กว้างขึ้นกว่าเดิมอย่างมาก ปัญหาเรื่องการกัดกร่อนยังเป็นเรื่องกวนใจของผู้ใช้ coilover ในหลาย ๆ ที่ เค ดับเบิลยู แก้ปัญหาเรื่องนี้ด้วยการเปลี่ยนวัสดุแหวนรองสปริงจากอลูมิเนียมเป็นโพลีอะไมด์เสริมแกร่งด้วยสแตนเลส วัสดุนี้ทนต่อการกัดกร่อนทำให้การปรับตั้งสามารถทำได้ง่าย ถึงแม้จะผ่านการใช้งานมานาน หรือจะหนักหน่วงแค่ไหนก็ตาม ตรงนี้น่าจะตอบคำถามหลายคนว่าโช้คราคาตั้งแพงทำไมใช้แหวนพลาสติก คือมันทนกว่าจริงๆครับ ราคาสูงแต่จบ ปี สองพันหก นับว่าเป็นชัยชนะครั้งแรกของพวกเขากับทีมมันถ่ายเรซิ่งในการแข่ง twenty-four Hour of Nürburgring และปี สองพันแปด Viper ตั้งเป้าจะไปพิชิตเวลาในวงแหวนเหนือครับ โดยพวกเขานำ เอ ซี อาร์ เข้ารับการปรับปรุงช่วงล่างโดย เค ดับเบิลยู และผลลัพธ์ก็คือเวลาที่ เจ็ด นาที ยี่สิบสองจุดหนึ่ง วินาที ทำลายสถิติเดิมของศัตรูทางธรรมชาติอย่าง Corvette ซี อาร์ วัน ส่งให้พวกเขากลายเป็น production car ที่เร็วที่สุดณเวลานั้นครับ จากโปรเจกต์นี้นี่เองครับ ที่เป็นจุดกำเนิดให้เกิดซีรีส์ Club Sport เดี๋ยวเราจะมาอธิบายอีกทีว่าแต่ละซีรีส์มันต่างกันยังไงบ้าง อีกเรื่องที่พวกเขาเป็นผู้บุกเบิกก็คือการก่อตั้ง Race Room ครับ มันก็คือซอฟต์แวร์การจำลองการแข่งขันรถยนต์ หรือที่ทุกวันนี้เรารู้จักกันดีและเรียกมันว่า Sim Race ซึ่งนับเป็นปีก็ประมาณ สิบห้า ปีที่แล้ว เราคิดว่าน่าจะมีเพื่อนๆที่เคยเล่นหรือผ่านตากันมาบ้างใช่ไหมครับ โหลดฟรีเล่นฟรีด้วยนะครับ ไปลองหากันดูได้ใน Steam ช่วงต้นยุคปี สองพันสิบ มีปัญหาใหม่เข้ามาให้ผู้ผลิตโช้คแก้ไขกันอีกแล้วครับ นั่นก็คือระบบโช้คอัพไฟฟ้า และรถที่ใช้ระบบ แคนบัส ทั้งหลาย รถหลาย ๆ รุ่นที่มากับระบบนี้ พอเจ้าของอยากจะเปลี่ยนโช้คอัพ ก็ต้องไปหาวิธีการปิดเซ็นเซอร์ ซึ่งกว่าจะทำได้จบก็ปวดกระบาลกันไม่น้อย เค ดับเบิลยู เข้ามาแก้ปัญหาเรื่องนี้วิธีแรกด้วย Cancellation Kit ถึงอย่างนั้นรถก็จะไม่สามารถใช้งานโหมดการขับขี่ได้ตามเดิม พวกเขาก็เลยพัฒนา เค ดับเบิลยู ดี ดี ซี ขึ้นมา ซึ่งมันก็คือโช้คอัพปรับไฟฟ้า โดยมันถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายแบบ Plug and Play รองรับกับระบบเดิมของรถ แค่ใส่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลยครับ หรืออีกรูปแบบที่ทำได้ก็คือ รถที่ไม่มีโช้คอัพปรับไฟฟ้า ก็สามารถซื้อชุดที่เป็น ดี ดี ซี ไปใช้งานได้เช่นกัน โดยทาง เค ดับเบิลยู มีซอฟต์แวร์โหมดการขับขี่เป็นของตัวเอง สั่งงานผ่านมือถือ ปี สองพันสิบสี่ พวกเขาได้เข้าครอบครอง เอส ที Suspension แบรนด์นี้ถูก position ให้เป็นเหมือนรุ่นเข้าถึงง่าย เจาะกลุ่มวัยรุ่นมากขึ้นครับ ซึ่งเทคโนโลยีและการผลิตไม่ได้ต่างจาก เค ดับเบิลยู ครับ ต่างกันตรงที่วัสดุกระบอกโช้คที่จะใช้กัลวาไนท์แทนสแตนเลสเท่านั้นเองครับ แบรนด์นี้แฟนๆ Ken Block น่าจะจำกันได้ใช่ไหมครับ ปี สองพันสิบห้า พวกเขาได้ร่วมมือกับ บี เอ็ม ดับเบิลยู เพื่อพัฒนาโช้คอัพให้กับ เอ็ม สี่ จี ที เอส โดยใช้พื้นฐานจาก Club Sport Three Way แต่มีการเพิ่มรายละเอียดในส่วนของ Compression ทำให้ได้การปรับแบบ สอง stage จากโปรเจกต์นี้ก็กลายเป็น เค ดับเบิลยู วี โฟร์ นั่นเองครับ ซึ่งจะปรับได้ละเอียดมาก คือ Compression ที่แยกปรับค่า High Speed สิบสี่ ระดับ และ Low Speed หก ระดับ High Speed และ Low Speed ในที่นี้ไม่ใช่ความเร็วรถนะครับ แต่หมายถึงความเร็วการทำงานของโช้คอัพ ซึ่งการปรับค่าเหล่านี้ให้ผลการทำงานที่ต่างกัน การพัฒนาสินค้าของเขาซับซ้อนมากขึ้นอย่างมหาศาล ยกตัวอย่างเช่น ในยุคเริ่มต้น ชุด coilover ของเขามีขั้นตอนการผลิตที่ แปดสิบห้า ขั้นตอน แต่พอถึงปี สองพันยี่สิบ ก็เพิ่มมามากถึง สี่ร้อย ขั้นตอน และต้องใช้ชิ้นส่วนประมาณ แปดสิบ ชิ้นที่แตกต่างกัน ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็น coilover สำหรับรถรุ่นไหน และจากปี หนึ่งเก้าเก้าห้า ที่เคยมีโช้ค เก้า รูปแบบที่แตกต่างกัน ในปัจจุบันก็มีมากกว่า สองหมื่นหกพัน รูปแบบ หรือรองรับรถยนต์ สองพันสามร้อยห้าสิบ รุ่น ครอบคลุมตั้งแต่ปีลึกจนถึงปีล่าสุด ซึ่งส่วนที่เป็นจุดแข็งของพวกเขาก็คือการออกแบบระบบวาล์วที่ทำได้ซับซ้อนเป็นพิเศษ และเป็นเทคโนโลยีเฉพาะของ เค ดับเบิลยู ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นับเป็นหมุดหมายที่สำคัญสำหรับ เค ดับเบิลยู Automotive นั่นเพราะในช่วงต้นปี พวกเขาได้ครอบครอง Reiger Suspension ซึ่งแบรนด์นี้คือมืออาชีพในเส้นทางนอกถนน ต่อมาช่วงกลางปี พวกเขาก็ปิดดีลรับ บี บี เอส เข้าร่วมชายคาได้สำเร็จ เป็นช่วงที่ทุกคนน่าจะเห็นข่าวกันครับ Partner อย่างที่เล่าไปครับว่า เค ดับเบิลยู ได้รับความไว้วางใจจากผู้ผลิตให้ออกแบบระบบช่วงล่างสำหรับรถสมรรถนะสูง ในส่วนนี้เราจะยกตัวอย่างมาให้ดูว่ามีรุ่นไหนบ้างที่ได้โช้คอัพจาก เค ดับเบิลยู จากโรงงาน เริ่มจาก Audi อาร์ เอส ไฟว์ Competition Brabus ไนน์ฮันเดรด Color Mercedes จี ไฟว์ฮันเดรด โฟร์ บาย โฟร์ Square Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ Pro บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ จี ที เอส Mini John Cooper Works รวมถึงพวกเขายังรับงานจากสำนักแต่งหรือผู้ผลิตซุปเปอร์คาร์ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Roof Alpina Roush Gemballa Mazian เอ็ม ที เอ็ม Manthey Novitec Pininfarina Glickenhaus Gumpert และ Rimac Automobili ส่วนในสนามนี้เยอะกว่าบนถนนซะอีกครับ ในคลาส จี ที สาม ก็นับว่าเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถครับ คือผ่านการ homologation จาก เอฟ ไอ เอ โดยจะอยู่ใน ไนน์วันวัน จี ที ทรี อาร์ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ จี ที ทรี บี เอ็ม ดับเบิลยู ซี โฟร์ จี ที ทรี Aston Martin Vantage เอ เอ็ม อาร์ จี ที ทรี Evo ใน จี ที โฟร์ มีใน Porsche ไนน์เอทตี้ทู จี ที โฟร์ อาร์ เอส ซี เอส Toyota Supra จี ที โฟร์ Mercedes เอ เอ็ม จี จี ที โฟร์ และ Aston Martin Vantage เอ เอ็ม อาร์ จี ที โฟร์ Evo อีกรูปแบบก็คือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานของรถ Cup Car หมายถึงรายการที่ใช้ในการแข่งประเภท One Make Race หรือรายการที่ห้ามปรับแต่งรถแข่งให้ต่างกัน นั่นคือ บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็ม สองสามห้า ไอ และ Mercedes ซี แอล เอ ครับ และตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา เค ดับเบิลยู ก็ได้เป็นผู้พัฒนาโช้คอัพให้รถแข่งระดับ แอล เอ็ม พี ตัวอย่างเช่น เอส ซี หกสิบสาม ของ Lamborghini นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาช่วงล่างให้รถต้นแบบด้วยครับ เช่น Porsche Mission R หรือรถตู้ปีศาจอย่าง Ford Supervan Electric และอีกหนึ่งรถยนต์ที่เข้ามาพลิกโฉมหน้าวงการรถยนต์นั่นก็คือ Rimac Nevera Wow Technology ทุกคนน่าจะเคยได้ยินว่า เค ดับเบิลยู จะมี วี วัน วี ทู และ วี ทรี กันใช่ไหมครับ V ในที่นี้ก็คือ Variant ซึ่งจะมีการแบ่งเป็นลำดับขั้นตอนตามนี้ครับ วี วัน คือแบบที่ไม่สามารถปรับค่าต่างๆได้ด้วยตัวเอง ถึงอย่างนั้นค่าที่ setup มาเป็นค่าที่ผ่านการคำนวณว่าเหมาะสมกับรถรุ่นนั้นมากที่สุดแล้วครับ ถึงจะเป็น วี วัน ก็เอาขึ้น เซเว่น Post Rig เหมือนกันครับ วี ทู จะเริ่มปรับความหนืดของการยืดกับยุบได้ แต่ยังเป็นความหนืดระดับเดียวกัน และอยู่ในย่านการทำงานความเร็วต่ำ นับว่าเป็นแบบ One Way นั่นเองครับ วี ทรี ปรับความหนืด ยืดกับยุบ แยกจากกัน หรือ Two Way นั่นเองครับ วี โฟร์ เหมือน วี ทรี แต่ปรับยุบในย่านการทำงานความเร็วสูงเพิ่มได้ นับว่าเป็น Three Way ครับ ตัว วี วัน ถึง วี ทรี จะเป็น Twin Tube ส่วน วี โฟร์ จะมีทั้ง Twin Tube และ Triple Tube ขึ้นอยู่กับรุ่นครับ วี ไฟว์ จะละเอียดกว่า วี โฟร์ ขึ้นไปอีก นั่นก็คือปรับยืดที่ High Speed ได้ ก็จะนับว่าเป็น โฟร์ Way และเป็น Solid Piston ต้องอธิบายเพิ่มเติมครับ โดยปกติโช้คทำงานด้วยวาล์วในหัวแกนโช้คใช่ไหมครับ ซึ่งการปรับความหนืดก็คือการปรับวาล์วที่หัวโช้คให้น้ำมันไหลเร็วหรือช้า แต่แบบ Solid Piston จะเป็นสูบตัน และวาล์วทั้งหมดจะไปอยู่ที่บอดี้แทน การทำแบบนี้จะทำให้การทำงานแม่นยำมากกว่า วี ซิกซ์ จะเหมือนกับ วี ไฟว์ เลยครับ คือเป็น Solid Piston ต่างกันที่มี Blow off valve เพิ่มเข้ามาเพื่อช่วยซับแรงเวลากระเทือนแรงกว่า High Speed ปกติ และที่แยกออกมาอีกประเภทเลยนั่นก็คือ ดี ดี ซี ครับ ซึ่งการปรับยืดและยุบเป็นแบบแปรผัน ปรับตามคำสั่งของรถรุ่นนั้น หรือตามซอฟต์แวร์ของ เค ดับเบิลยู Product เอาล่ะครับ ถ้าเพื่อนๆที่ดูมาถึงตรงนี้ เริ่มสนใจอยากจะหา เค ดับเบิลยู มาใช้กับรถของตัวเอง แต่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขามีสินค้าอะไรบ้าง ในส่วนนี้เราจะมาอธิบายให้ฟังครับ ในปัจจุบัน เค ดับเบิลยู แบ่งสินค้าของพวกเขาออกเป็น สาม ระดับตามการใช้งานที่แตกต่างกันครับ นั่นก็คือ Street Comfort Street Performance และ Track Performance โดยจะเริ่มจาก Street Comfort กลุ่มนี้มีจุดมุ่งหมายคือการเพิ่มความสบายในการขับขี่และการใช้งาน ซึ่งเริ่มจากการติดตั้งที่ไม่ยุ่งยาก การปรับระดับความสูงจากพื้นได้อย่างอิสระ ตัวสินค้าก็จะมีตั้งแต่ Spring Load ที่นำไปใช้กับโช้คอัพเดิม หรือถ้าอยากเปลี่ยนเป็น Coil Over ก็จะเริ่มกันที่ วี ทู Comfort ตามมาด้วย วี ทรี Leveling หรือถ้าต้องการปรับความสูงของรถแบบขึ้นลงได้ ก็สามารถเลือกรุ่นปรับความสูง เค ดับเบิลยู เอช แอล เอส ที่จะยกขึ้นลงได้ สี่สิบห้า มิลลิเมตร Street Performance กลุ่มนี้ขยับมากขึ้นกว่าการจัดทรง เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มสมรรถนะการขับขี่ให้สูงขึ้น แต่ก็ยังต้องใช้ขับบนถนนได้ ชุด coilover ก็จะเริ่มตั้งแต่ วี วัน ไล่ไปจนถึง วี ไฟว์ ปรับได้ละเอียดตามที่อธิบายไว้ก่อนหน้านี้ครับ ส่วนถ้าต้องการใช้แบบปรับไฟฟ้าก็ต้องดูที่เป็นแบบ ดี ดี ซี Track Performance ข้ามเข้าสู่กลุ่มของรถสนามครับ กลุ่มนี้ลืมเรื่องของการขับบนถนนไปได้เลย เน้นไปที่การขับในสนามโดยเฉพาะ ซึ่งจะเริ่มที่ วี ทรี Racing และไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง วี ซิก Racing โดยตั้งแต่ วี ไฟว์ ขึ้นไปเนี่ย จะไม่มีการโชว์ราคาในหน้าเว็บแล้วนะครับ เพราะต้องเป็นการสั่งทำขึ้นมา ราคาอาจจะแตกต่างกันไปตามความต้องการของลูกค้า ซึ่งทาง เค ดับเบิลยู จะต้องขอข้อมูลลูกค้าอย่างละเอียด เพื่อประกอบโช้คที่เหมาะสมกับรถ และการใช้งานให้มากที่สุด โดยปัจจุบัน เค ดับเบิลยู ได้มีการวิจัยค้นคว้าและผลิต วี เซเว่น ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะไปอยู่ที่รถแข่งทีมใดครับ แต่ถ้าคุณไม่ต้องการแข่งขันจริงจังขนาดนั้น ขับในสนามก็จริง แต่ไม่ถึงขั้น Full Race รถยังมีทะเบียนวิ่งถนนได้ อาจจะมีไว้ระบายอารมณ์ในวัน Track Day หรือไว้ลง club race สนุกสนุก ทาง เค ดับเบิลยู ก็มีอีกขั้นที่ลดดีกรีความโหดลงมา นั่นคือ Club Sport ซึ่งจะเริ่มจาก วี ทรี Club Sport จนถึง วี ไฟว์ Club Sport ครับ นอกจาก สาม กลุ่มที่พูดมายังมีอีกกลุ่มพิเศษอีกกลุ่มหนึ่งครับ นั่นก็คือ เค ดับเบิลยู Classic ซีรีส์นี้ทำขึ้นมาให้กับกลุ่มผู้หลงใหลในยานยนต์ยุคก่อน แต่อยากได้การขับขี่ที่ดีขึ้น หรือบางรุ่นอาจจะหาอะไหล่ไม่ได้แล้ว เหมาะกับสาย restore ซึ่งจะมีตั้งแต่ Street Comfort จนถึง Track Performance สูงสุดคือ วี โฟร์ Racing ครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจและอยากรู้ว่ามีรุ่นที่รองรับรถของตัวเองหรือเปล่า สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้จากตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ เค ดับเบิลยู ในไทย ซึ่งก็คือ Hunter Automotive ผู้แทนจำหน่ายของบริษัท เค ดับเบิลยู Automotive จี เอ็ม บี เอช แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย ซึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ทาง Hunter Automotive และ เค ดับเบิลยู Automotive จี เอ็ม บี เอช กำลังมีการร่วมมือกันเพื่อจัดตั้ง เค ดับเบิลยู Automotive Thailand เพื่อยกระดับการบริการให้กับลูกค้าภายในประเทศไทยได้อีกด้วยครับ ซึ่งบริการของ เค ดับเบิลยู Thailand ไม่เพียงแต่จัดจำหน่ายสินค้าในเครือ แต่ยังครอบคลุมบริการหลังการขาย ตั้งแต่การติดตั้งและ service โช้คอัพ ทั้งที่อยู่ในประกันและหมดประกันครับ โดยการทำงานอยู่ภายใต้มาตรฐานเดียวกับโรงงานในเยอรมัน นั่นคือช่างผู้ชำนาญการต้องผ่านการอบรม และเครื่องมือพิเศษสำหรับถอดซ่อมบำรุง ส่วนอะไหล่จะเป็นของแท้จากผู้ผลิต และน้ำมันหล่อลื่นแท้มาตรฐานเดียวกับโรงงานที่เยอรมัน นอกจากนี้โช้คอัพที่เข้ารับการ service จะถูกทดสอบด้วยเครื่อง dyno สำหรับโช้คเฉพาะทาง ทั้งนี้ เค ดับเบิลยู Suspension Thailand มี dealer อยู่หลายแห่งทั่วประเทศ หากสนใจอยากทราบว่าที่ไหนเป็นตัวแทนจำหน่ายของ เค ดับเบิลยู Suspension Thailand คุณสามารถติดต่อสอบถามเข้าไปที่ Hunter Automotive ได้ตามช่องทางติดต่อนี้ได้เลยครับ และสุดท้ายก็อยากจะฝากไว้ว่าซื้อ KW Suspension ทั้งที แนะนำให้เลือกซื้อกับตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการครับ จะได้ใช้งานสบายใจ หายห่วงตลอดอายุการใช้งาน จากอดีตจนถึงวันนี้ KW Suspension เลยจุดที่จะต้องพิสูจน์ตัวตนของพวกเขาไปนานมากแล้ว อย่างไรก็ตาม พวกเขายังคงพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างต่อเนื่อง และเป็นการพัฒนาแบบล่วงหน้าอยู่เสมอ